วันนี้ทางร้านไอเดียโซล่าเซลล์นะครับผมก็ทำการมาติดตั้งนะครับ ระบบโซล่าเซลล์นะครับ ไฮบริด off grid นะครับผม ให้กับบ้านหลังนี้นะครับผม นี่ครับ ก็บ้านพี่นะครับ เป็นบ้านพี่รัฐนะครับเขาอยู่กลางทุ่งนานะครับ ไม่มีไฟฟ้านะครับผม ก็นะครับ ตรงนี้แผงที่พี่เขาติดไว้นะครับ ก็ติดมาห้าปีแล้วนะครับผมเป็นแผงอ่าเป็นแผง ของ Suntech นะครับผมแต่เราทางเราไม่ได้ติดตั้งให้นะครับ เราก็มาแก้ระบบเป็นไฮบริดนะครับผม โดยใช้แผงเก่าของพี่เขานะครับผมที่เขาติดไว้แล้วนะครับ เราก็ปรับปรุงนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนระบบการต่อใหม่นะครับผมเป็นระบบไฮบริดนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับผม ก็นี่ครับบรรยากาศดีมากนะครับแถวนี้ ตอนนี้ก็ ร่วมจะหกโมงแล้วครับก็แดดก็กำลังจะหมดแล้วนะครับ ก็บริเวณนี้ก็ไม่มีไม่มีเสาไฟฟ้านะครับผมเป็นกลางทุ่งนานะครับ บ้านแถวนี้ก็จะเป็นระบบโซลาร์เซลล์หมดนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันนะครับผม ก็บรรยากาศดีครับนี่ครับพระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับผม บ้านพี่เขาก็ทำเกี่ยวกับเกษตรนะครับผม นี่ครับ ระบบเก่านะครับที่พี่เขาใช้อยู่นะครับ ก็จะเป็น อ่าระบบ ดี ซี ก็มีนะครับ มี control charge ด้วยนะครับผมแต่เรายังไม่ได้รื้อออกนะครับ ของพี่เขานะครับ เราก็ยังไม่ได้รื้อนะครับผมระบบเก่านะครับ เดี๋ยวไปดูระบบใหม่ที่เราติดตั้งกันนะครับผม นี่ระบบเก่าของพี่ครับ
บ้านมีมีมิเตอร์ไอ้ไอ้วัด
ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ อินเวอร์เตอร์นะครับ นี่ครับพี่เจ้าของ นี่ครับ ตอนนี้ช่างไม้
ญี่ปุ่นมันชอบโชว์อยู่แล้ว
ช่างไม้กำลังติดตั้งระบบนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ประมาณจะหกโมงนะครับ เดี๋ยวอาจจะได้ลองระบบสักแป๊บหนึ่งนะครับผม
ยิบปุ๊บปุ๊บ อย่าเลย
ตอนนี้ก็ทำการเช็คนะครับ วัดไฟก่อนนะครับผม นี่นะครับ อินเวอร์เตอร์จะเป็นขนาด
ต้อง
ห้า กิโลวัตต์นะครับผม แบตเตอรี่โวลต้า สองร้อย แอมป์ สี่ลูกนะครับผม
ยังมาติดติดติด
นี่ของเก่าพี่เขามีปั๊มชักด้วยนะครับ
อย่าเลียนแบบนะของเก่า
เป็นระบบ ดี ซี ครับผม <laughs> นี่ของเก่าครับวันนี้ระบบใหม่ที่เราติดตั้งนะครับเป็นไฮบริดนะครับผม ก็จะมีนี่ครับ มีตู้ combiner ดี ซี นะครับ แล้วก็ combiner เอ ซี นะครับ พร้อมมิเตอร์นะครับผมติดตั้งนะครับ
ออนแล้ว เฮีย
แล้วก็มี
เฮียโอม
ตู้ consumer นะครับ พร้อมกันดูดนะครับผม
ปรับบน
อันนี้ระบบเก่าครับของพี่เขา
พีซี พีซีครับ
ที่ทำไว้นะครับ เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับผม แบตเตอรี่ สองร้อย แอมป์เหมือนกันนะครับ
ออน ไม่มีไม่เดี๋ยวแต่สี่สิบห้า ประมาณนี้ครับสี่สิบแปดหรอ สี่สิบสองสี่สี่สิบแปด
อันนี้กำลัง on นะครับ
อ๋อ
on ระบบดูนะครับว่า แผงจะทำการชาร์จไหมครับ ตอนนี้ เอ ซีออกนะครับผม
นี่ต่อต่อ พี วี เลยต่อ พี วี เอา
ก็เหลือแต่แค่ต่อ พี วี นะครับผม
ลงมา
นะครับ
เอา
วันนี้ก็เสร็จเป็นช่วงเย็นแล้วครับก็เราก็
สายไม่ถึง ถึง
น่าจะ ต้องมาทำต่อพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับผม เป็นการต่อระบบ เอ ซี นะครับ นี่ก็เดินท่อนะครับ อี เอ็ม ที นะครับ ตามมาตรฐานของเรานะครับ ต่อสายกราวนะครับ ปักกาวนะครับ มีระบบกันฟ้าผ่านะครับ แล้วก็ นะครับ เบเกอร์ ดี ซี นะครับ นี่ช่างไม้ครับสุดหล่อ
เนี่ยเยอะ
เมียเยอะครับเอาไม่ใช่ <laughs> อันนี้ระบบเก่านะระบบเก่าของพี่ครับเราก็ทำการปรับปรุงเอาระบบเก่าเรายังไม่รื้อนะครับก็ให้พี่เขาใช้ก่อนคืนนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยพรุ่งนี้เราค่อยทำการ modify ใหม่นะครับ
งัดข้อเขียนจนหักเลย
ครับอะไรพี่ <laughs> ครับ ก็จะมีนะครับตู้เย็นนะครับที่นี่ก็จะมีตู้เย็นนะครับผม บรรยากาศดีนะครับที่บ้านพี่นะครับผม เราก็ปักกาวนะครับตรงแถวแถวต้นตะไคร้นะครับนี่ครับแต่ไม่ใช่ปักตะไคร้นะครับ ปักแท่งกาวนะครับผม นะครับแล้วก็มีของพี่เขามีสายล่อฟ้าด้วยนะครับก็กันทุกวิถีทางนะครับต้องคือต้องป้องกันนะครับทั้งระบบนะครับผม ก็นะครับท่านใดสนใจนะครับผมก็ติดต่อร้านเรามาได้ครับผม ศูนย์ แปด สองนะครับ แปด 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 สอง เจ็ด สาม แปดนะครับร้านไอเดียโซล่าเซลล์นะครับผม ก็เรารับติดนะครับระบบโซล่าเซลล์นะครับทั่วประเทศนะครับไฮบริด off grid นะครับ on grid นะครับ off grid ธรรมดาเราก็ติดนะครับผม ปั๊มน้ำนะครับทำหมดนะครับผม ก็นะครับท่านใดสนใจนะครับผมก็ นะครับติดต่อทางร้านเรามาได้ทั้งสองสาขานะครับผม มีไก่นะครับผม ทั้งสาขาสมุทรสาครนะครับแล้วก็สาขา ลำพูนนะครับอยู่ใกล้สาขาไหนก็ติดต่อสาขานั้นนะครับผม นี่ก็ให้ดูระบบนะครับตอนนี้ก็ ร่วมจะหกโมงครับอีกสิบห้านาทีหกโมงนะครับแดด แดดกำลังจะหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะ วันนี้เราแค่ได้แค่ลองเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะรีวิวใหม่นะครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามร้านของเรานะครับ แล้วก็เดี๋ยวมี ผลงานติดตั้งของเราก็จะลงให้ดูเป็นระยะระยะนะครับอันนี้เป็นแผงของพี่เขาติดไว้แล้วนะครับเราก็ ทำการใช้แผงเดิมของเขาแต่ว่าระบบข้างล่างเราเปลี่ยนใหม่หมดนะครับผม เป็นระบบไฮบริด off grid ของเรานะครับผม ที่นี่ก็ไม่มีไฟฟ้านะครับแต่ระบบเราสามารถที่จะต่อเครื่องปั่นไฟได้นะครับถ้าพี่เขาอยากจะใช้เครื่องปั่นไฟเราก็จะต่อเพื่อไว้ให้เป็นระบบไฟสำรองด้วยนะครับผม แต่ตอนนี้เราคิดว่าถ้าโหลดของพี่เขาไม่เยอะนี่พอแน่นอนครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับรับชมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวยังไงผมขอ ไปช่วยน้องๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงค่อย ถ่ายให้ดูวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ